สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรีครับเปิดเวทีเสวนาผู้นำศาสนาภาคใต้สันติสุขนะครับเพื่อสร้างความเข้าใจและทราบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในการแก้ไขปัญหา 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืนนะครับให้แก่เครือข่ายประชาสัมพันธ์และสื่อมวลชนจังหวัดจันทบุรีครับ เช้าวันนี้ที่ห้องประชุม 2 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีได้จัดเวทีเสวนาผู้นำศาสนาภาคใต้สันติสุขโดยมีพระอธิการมนัสขันติธรรมโมเจ้าอาวาสวัดโพทองตำบลแสลงอำเภอเมืองจันทบุรีและคุณพ่อสมศักดิ์นามกรผู้แทนจากอาสนวิหารพระนางมาริอาปฏิสนธินิรมลจันทบุรี ร่วมการเสวนาพร้อมด้วยเครือข่ายประชาสัมพันธ์และสื่อมวลชนจังหวัดจันทบุรีที่ร่วมเสวนาเป็นจำนวนมาก เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ทัศนคติพร้อมความคิดเห็นในวิถีชีวิตวัฒนธรรมความเป็นอยู่และการดำรงชีวิตตามหลักศาสนาเพื่อนำสังคมสู่ความสันติสุขตามนโยบายของรัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้กำหนดให้การแก้ปัญหาและพัฒนาพื้นที่ชายแดนใต้เป็นนโยบายเร่งด่วนโดยกำหนดเป้าหมายจะเร่งนำสันติสุขและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนกลับมาสู่พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมน้อมนำกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเป็นหลักปฏิบัติในแนวทางสันติวิธี ซึ่งในที่ประชุมผู้นำศาสนาได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันพร้อมด้วยคณะสื่อมวลชนร่วมแสดงทัศนะก่อนนำประสบการณ์ที่ได้ไปถ่ายทอดต่อสาธารณชนต่อไป